คาร์โล แอนเชลติเผยแฟนบอลเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ทำวีนิซิอุสโคตรเดือด สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอตัวจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมวันนี้ก็ยังมีเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับเรื่องราวที่เราจะไปอัปเดตกันวันนี้ครับเป็นควันหลงของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นบิ๊กเกมของรอบเพลย์ออฟเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการเจอกันระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลทั่วโลกซึ่งประเด็นสำคัญนะครับก่อนที่จะลงสนามเนี่ยมันก็มีแฟนบอลของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับทำป้ายขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีรูปของโรดี้ครับที่เพิ่งคว้ารางวัลบัลลงดอร์อยู่ในป้ายนั้นด้วยนะครับพร้อมกับข้อความเพื่อเป็นการยั่ววินิซิอุสจูเนียร์นะครับที่พลาดบัลลงดอร์ไปว่าหยุดร้องไห้ได้แล้วไอ้หนูประมาณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อป้ายที่มันใหญ่ขนาดนั้นนะครับเชื่อว่าทางวินิซิอุสก็คงจะเห็นแล้วก็แน่นอนว่าแม้ว่าเมื่อคืนนะครับทางวินิซิอุสจูเนียร์จะไม่สามารถยิงประตูให้กับทางเรอัลมาดริดได้นะครับแต่ฟอร์มเมื่อคืนของเขาก็ถือว่าเล่นได้อย่างดุดันแล้วก็เหี้ยมมากๆนะครับเผาแนวรับของทางแมนซิตี้กระจุยเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่ามีแรงฮึดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญแม้จะไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดครับแต่ว่าเขาก็มีส่วนพาเรอัลมาดริดนะครับคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้นะครับ2ประตูที่ราชาชุดขาวได้ก็มาจากการทำทางแล้วก็การจ่ายของเขานะครับประตูที่บราฮิมดิอาสยิงก็เกิดจากเขายิงตามน้ำและโดนอลิสันปัดมานะครับแล้วก็เป็นบราฮิมดิอาสวิ่งเข้ามายิงตุงตาข่ายนะครับส่วนประตูปิดกล่องนะครับประตูชัยก็เป็นจังหวะที่เขากระดกบอลให้จูดเบลลิงแฮมยิงประตูนั่นเองครับซึ่งหลังเกมครับคาร์โล แอนเชลติกุนซือของทางเรอัลมาดริดเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทางวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยจะเห็นป้ายดังกล่าวหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเขาเห็นเนี่ยก็น่าจะทำให้เขาทำผลงานได้ดีซึ่งจากที่เขาคาดเดานะครับอันเชลติก็บอกว่าทางวินิซิอุสจูเนียร์น่าจะเห็นป้ายดังกล่าวนะครับเพราะเมื่อคืนเล่นได้อย่างดีแล้วก็ดุดันมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับป้ายนั้นทำให้ทางวินิซิอุสจูเนียร์มีความมุ่งมั่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ชัยชนะของทางเรอัลมาดริดเมื่อคืนก็ทำให้เป็นการปิดปากแฟนบอลแมนซิตี้ได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนั่นก็คือคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับซึ่งเอ็มบัปเป้นะครับทำสถิติที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการยิงประตูแมนซิตี้เรียกว่านี่คือของชอบของเอ็มบัปเป้ก็ถือว่าพูดได้อย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เขาค้าแข้งมา3สโมสรนะครับเขายิงประตูแมนซิตี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้กับโมนาโกนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับล่าสุดก็เป็นเรอัลมาดริดเนี่ยทุกชุดที่เอ็มบัปเป้ใส่นะครับแน่นอนว่าเขาจะมีชื่อทำสกอร์ใส่ แมนซิตี้ทุกครั้งเลยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับควันหลงที่หยิบยกมาคุยกันเดี๋ยวก็ต้องมารอดูนะครับว่าในช่วงยกที่ 2 จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่เชื่อว่าฟอร์มการเล่นของวินิซิอุสจูเนียร์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าที่จะเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าฝีเท้าของเขานี่เข้าขั้นระดับโลกอย่างแน่นอนครับแต่น่าเสียดายที่พลาดบัลลังก์ดอร์ถ้ารักษาฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังเชื่อว่าโอกาสที่จะกลับไปคว้าบัลลังก์ดอร์ก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าวินิซิอุสจูเนียร์จะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำตามฝันได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่หยิบยกมาคุยกันใน EP นี้หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมุมธงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ใครต้องการสอบถามข้อมูลฟุตบอลเพิ่มเติมนะครับไปที่ @mt15 กันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ